สวัสดีค่ะพี่ทุกคน อันนี้นะอยู่ร้านพี่เม้งจตุจักรค่ะ อันนี้เป็นลูกปลากัดนะคะ ลูกปลากัดพี่เม้งขายที่ถุงละหนึ่งร้อยค่ะ กี่ตัวเหรอ ไม่รู้ค่ะ เยอะมากเลยเต็มถุงเลยค่ะ เนี้ยค่ะ เอาไปเลี้ยงใส่บ่อหนูคงจะ work ค่ะ น้องเยอะมากเลยค่ะ เต็มถุงเลย มีหลายสีมีหลายพันธุ์ด้วยอ่ะดูดิ แต่ขอโทษทีรูปมันมันจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดูน้องกันค่ะ ถุงนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ตัวนี้น้อยน่ารัก นี่ค่ะ แต่พี่เขาบอกว่าน่าจะรอดแล้วค่ะ ถ้าเราไปเลี้ยงต่อค่ะ นี่ค่ะ ลูกปลากัด มีหลายสีด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ ถ้าไม่ชัดหน่อยนะคะ พอดีว่าน้องมีไออ่ะถุงอ่ะนี่ทางถ่ายจากถุงค่ะ นี่ค่ะ จากข้างบนก็จะมีไอนี่มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนี่ค่ะ เต็มถุงเลยปลากัดลูกปลากัด ร้อยเดียวค่ะ โอ้ยสีสวยเยอะเลยค่ะ อยากเลี้ยงอ่ะ แต่ไม่มีเวลาดูแลเสียดายจัง ห้ามมัวหน่อยค่ะ เพราะน้าถ่ายจากถุงค่ะ นี่ค่ะ พอมองเห็นน้องหน่อย นี่ค่ะ ลูกปลากัดค่ะ ร้านพี่เน่ง จตุจักรค่ะ พี่เน่งจะมาทุกทุกวันพุธกับวันเสาร์นะคะ อยู่ตรงข้ามสวนเศรษฐกิจเลยค่ะจตุจักรสวนเศรษฐกิจเลยค่ะ หาง่ายค่ะ หาง่ายค่ะ ร้านพี่เขาค่ะ ใครอยากเห็นหน้าเจ้าของร้านไปดูไปดูคลิปไว้นั่นนะคะอ่า ร้านปลาถุงละห้าสิบบาทค่ะ จะเห็นเจ้าของร้านค่ะ นี่ค่ะ ลูกปลากัดเต็มถุงเลย สวยงามมากค่ะ มีหลายพันเลยเนี่ย นี่ค่ะ ใส่ปลากัดห้ามพลาดเลยถุงละร้อยเอง เต็มถุงเลย
พี่ครับ อันนี้ก็มีคนเอาอย่างครับ
ว่าอะไร
ร้านนี้นะครับ
ฮะ
อันนี้เนี่ย
เนี่ย อันนี้นะ
พี่พี่ค่ะ พี่เม้งใจร้ายกลับมาอีกแล้วนั่งถ่ายคลิปอยู่ดีๆโดนน้องโดนซิลอีกแล้วค่ะอันนี้ขอขอพี่คนที่ซื้อเขาบอกขอถ่ายจบก่อนเลยยังไม่จบเลยอะ แต่พี่เม้งก็บอกว่าของหายากค่ะลูกปลากัดถุงเบลเลอร์เตอร์ร้อยเดียวเนี่ยนี่ค่ะไม่รู้แหละกีนาบอกพี่เขาพี่เขาบอกถ่ายคลิปให้จบก่อนก็ได้ครับ <laughs> นะขอดูหน้าคนคนในนี้แหละคนซื้อแหละนั่งถ่ายอยู่ใจร้ายมากไปไปเลยค่ะพี่เม้งขายได้อีกแล้วแต่นะขอบอกว่าวันนี้เป็นถุงที่สองแล้วที่น่าโดนซิลน้องโดนซิลไปแล้วค่ะแต่พี่เม้งบอกว่าลูกปลากัดหายากจริงๆค่ะ นี่ค่ะถุงละร้อยอ่าตอนท้ายๆอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้องซ้อนอยู่ในสองถุงค่ะ นี่ค่ะแอบมองมุมนี้ก็ได้แล้วก็มุมนี้ก็สวยดีค่ะ นี่ค่ะน้องซ้อนถุงกันอยู่ค่ะสองชั้นแล้ว คุ้มค่ะซื้อไปคุ้มเลยเลี้ยงอ่ะ นี่ต้องกี่ร้อยตัวตัว ตัวละหนึ่งสตางค์แล้วมั้งเนี่ย ไม่ถึงด้วยซ้ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสตางค์เยอะไปหมดเลย ต้องขอโทษนะคะท้ายคลิปภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วเพราะว่าน้องโดนซ้อนถุงแล้ว น้องน้องโดนน้องโดนซิลไปแล้ว นี่ค่ะพอมองเห็นไหมคะ แอบมองดูดิใครจะมาหาเราแอบมองดูดิ ของหายากแล้วราคาถูกด้วยค่ะพี่เม้งขายแค่ร้อยเดียวอะตัวไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทอะเป็นไปได้ไง นี่ค่ะ กีน่าบอกเลยขอถ่ายจบคลิปก่อนได้ไหม น้องโดนแล้วค่ะ น้องไปแล้ว มาร้านพี่เมงนี่ต้องทำใจค่ะ ของเขาขายดีจริงค่ะ เพราะว่าร้านพี่เมงนี่จะ เอ่อร้านพี่เน่งนี่เขาก็จะถูกค่ะนะขอโทษด้วยค่ะถ้านาจะเลือกชื่อพี่ก็ผิดค่ะนะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียกชื่อใครไม่เคยถูก นี่ค่ะ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว บ๊ายบายเพื่อนอืมอืมเราจะเก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำ อืมอืมเธอไปแล้ว เราจะเก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำนะ เธอไปอยู่ในคลิปของเราซะดีๆ นี่ค่ะ เราจะเก็บน้องไว้อยู่ในช่องเราตลอดกาลค่ะ น้องโดนซิลไปแล้ว อืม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  ดีใจกับพี่เน่งด้วย อืมอืมน้องขายออกแล้ว แต่นายยึดก่อนยึดให้นาถ่ายคลิปให้จบก่อนอืมอืม บอกแล้ว ช่องเราไม่มีอะไรเหมือนชาวบ้านเขาค่ะ ไม่ไปไม่รู้ go to Thailand จริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ช่องนี้ อย่าไปซีเรียสค่ะ <laughs> นี่ค่ะ สวยงามมากจริงค่ะ แต่พี่ไม่เห็นของจริงอ่ะ มันสวยจริงๆพี่ มันแบบถุงมัน นับไม่ถ้วนอ่ะ ร้อยเดียวอ่ะ ตัวไม่ถึงหนึ่งสตางค์อ่ะ เป็นไปได้ไงเนี่ย สามร้อยสี่ร้อยตัวน่าจะได้อยู่ค่ะพี่ ตัวเล็กๆอะค่ะ
หัวเบิ่งเบ้งเลยอ่ะ หมดอีกแล้ว โอ้
ดูกันในยาวพี่ กินแล้วเศร้า น้องน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยนี่ค่ะ เริ่มเห็นน้องแล้วค่ะ ไอมันเริ่มไม่นั่นแล้วค่ะ แง่ซ้ายแลขวาด้วย เดี๋ยวเจ้าของเข้ามา <laughs> นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกปลากัดค่ะ แต่ถ้าถามนานะ ใครซื้อไปคุ้มมาก หูรวมทุกสายพันธุ์ไว้ในถุงเดียวกันเลยอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นาถ่ายได้เท่าที่จะถ่ายได้ค่ะ นี่ค่ะ อืม <laughs> คือนายจะบอกว่าตรงที่นานั่งอยู่เนี่ยปลาหายไปทีละถุงละถุงละถุงค่ะ พี่เหม่งขายดีมากเลยค่ะ ถ้าพี่สนใจโทรติดต่อคุยกับพี่เขาได้เลยนะคะ
ใหญ่นิดเดียวแต่มันจะต่อกันเป็นแพ
พี่หาคลิปนี้ก็เดี๋ยวนะไม่รบกวนละเดี๋ยวพี่เขาก็จะมาเอาละไงคลิปนี้นะขอ ขอกล่าวคำคลิปนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ <laughs> โดนหิ้วไปต่อหน้าต่อตาไงคลิปนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ